มา เชิญคุณครูตรงนี้นะครับคุณครูตรงนี้ครับยืนคุยกับผมนี่นะเดี๋ยวก็ถ่ายภาพไป เด็กก็คนไป ต้องใส่หน้ากากอนามัยใส่แมสเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้เชื้อโรคมันเข้าไปทางจมูก โควิด -19 เนี่ย ทำอะไรทำให้ไวนะลูกนะจะลองทดสอบนะทดสอบความไวของเรานะ นั่ง หมอทำไมหนูขาวจังเลยลูก มาสะพายให้ลูกอึ๊บเอาอีกข้างนึงลูก ไปเลยจ้า
เด็กหญิงกันตาปีเจค่ะ
ทำให้มันสั้นลง ทำให้มันสั้นลงได้ไหม
กันตาปีเจ
ในอนาคตนะครับ สำหรับการศึกษาของพวกเรานั้นมีความจำเป็นนะขอฝากบอกพวกเราทุกคนตั้งแต่น้องป.1 จนถึงพี่ป.6 ใส่ให้ครับอันนี้ของหนูนะ ไม่
เด็กชายวีระเอทาค่ะ
วีระเอธามาลูก
เด็กชายปัญจพลสิเมะค่ะ
รับไปเลย เอามาใส่นะลูกนะ สะพายเอาสะพายหลังไว้เลยอยากจะเป็นอะไรเราก็เป็นได้ถ้าเรามีการศึกษา น้องอยากจะเป็นครูอยากจะเป็น
หมดยังอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
โอเคค่ะ
ใส่แมสเลยค่ะ ไปเลย ใจเรียนขอให้ทุกคนโชคดีครับ ไปเจอกันใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับลูก